สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ แผ่นปูนขนาดครึ่งคิว อาจจะเป็นปีเก่าสักนิดหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ปกติครับ ตอนนี้รถปูนขนาด5คิวมี2คัน นิสสัน ยูดี เดี๋ยวไปดูแผ่นปูนกันดีกว่า วันนี้ ขนาด5คิวขนาด5คิว ช่องหินช่องทราย มาครับมาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้ว อ้อ5คิว หิน แล้วก็ทราย โอ้เปื้อนหมดแล้ว สาเหตุที่ใส่หินก่อนทรายเพราะว่ามัน เวลาตัวกระบะมัน ตัวหินตัวทรายไหลลงโม่ปูนมันจะทำให้ทรายไม่ติด ตัวกระบะที่ขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า โชค มีหินมีทราย โอ้มาแล้วมาแล้ว ปล่อยแล้ว ย้ำครับย้ำขนาดครึ่งคิว ทรายไหลลงไปแล้วไหลลงไปแล้ว ขนาดครึ่งคิว เทถึงคอสลอครับ อันนี้ใช้สเต็ง280มาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้วขึ้นมาแล้วครับมาแล้ว หินทรายลำเลียงขึ้นมา เอาละ เทลงไป เทลงไป ขึ้นดูข้างบน ข้างบน อันนี้คือท่อที่นำปูนผงขึ้นมา ใส่สกรูปูนตัวนี้ และสกรูปูนตัวนี้จะปล่อยปูนผง ไปใส่กระบะข้างล่างตัวนั้นตัวที่ผสมปูนตัวนั้น ก็ฝุ่นเยอะมากเลย ถ้าเดี๋ยวลงข้างล่าง ครับเดี๋ยวเราไปดู ที่หน้างานกันนะครับว่าผสมออกมาแล้วคอนกรีตของเรา เทออกมาจะเป็นแบบไหนโอเคครับไปชมกันครับ คือที่เขาสเปรย์น้ำเพราะว่าหินมันมีฝุ่น เดี๋ยวดูใกล้ๆมันมีฝุ่นเยอะ นะเห็นฝุ่นไหม ผมหยิบไปทำให้ดูฝุ่น ฝุ่นพวกนี้มัน เวลาเราผสมปูนมันจะ เห็นฝุ่นไหมครับ ฝุ่นจะต่างกันกับพวกนี้ อันนี้เป็นแบบกลวย แมคโครตักเลย ง่ายดี เมื่อก่อนเราจะไม่ใช้แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนจะไม่เป็นแบบกลวยอันนี้กลวย ฝั่งนี้หินฝั่งนี้ทราย กล่องก่อน มีตัวสั่นทราย มอเตอร์สั่นทรายอยู่ข้างล่าง โอ้มาแล้วมาแล้ว อันนั้นคอนกรีต เมื่อก่อนก็ทำเป็นแบบภูเขา เป็นแบบภูเขาเหมือนกันครับแต่ว่ามัน เกิดปัญหาไอ้ตัวข้างบนนั้นเสียพอตัวข้างบนนั้นเสียปุ๊บ มันดึงหินดึงทรายขึ้นมาไม่ได้แล้วอย่างมันดึงได้นิดเดียว มันน้อย ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้เอาง่ายดี เติมเต็มกลวย ครั้งหนึ่งจะโหลดได้ประมาณ10คิว10คิว15คิวประมาณนี้ครับ แล้วก็มาตักครั้งหนึ่ง วันหนึ่งก็จะโหลดอยู่ประมาณ30-40คิว ถ้าเทถนนนะครับ ฝนมาแล้วครับพายุฤดูร้อน วันนี้วันที่5มีนา 2563ฝนมาแล้วเมื่อวานดูคลิป พายุที่ขอนแก่นแรงมากเลย โอ้อันนี้ทราย ถึงหน้างานแล้วครับ เทเลย เทเลย เท เทคาฝน
คุณผ่านมาให้รักแล้วคุณก็ไป โลกสดใสเปลี่ยนไปกลายเป็นขาวดำ
ฝนตกแล้ว
จำแต่คนที่เราคิดเวียนไปวนมาและถ้อยคำ ถูกครอบงำ ด้วยความคิดถึงคุณ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว